อานาปานสติอันบุคคลเจริญให้มากทำให้มากนี้ มันจะสงบมันจะระงับประณีต ชื่นใจ ฟังให้ดีนะว่าถ้าทำไปทำไปมันจะชื่นใจ อานาปานสตินี้กายก็ไม่ลำบากจิตตาตาของเราก็ไม่ลำบาก เกื้อกูลแก่สุขภาพทางกาย เกื้อกูลแก่สุขภาพทางจิต ไม่ต้องการพลังงานเผาผลาญอย่างที่เรามานี่เราเคยกินข้าววันละหลายหน มากินอยู่ที่วัดนี่วันละครั้งเดียวสายๆก็ไม่เหน็บไม่เหนื่อยมันเกื้อกูลเพราะเรามานั่งทำอานาปานสติ แต่ถ้าทำอย่างอื่นต้องกินมากกว่านี้ แล้วก็เหนื่อย นี่ก็เหนื่อย อานาปานสตินี้เขาจะเกื้อกูลต่อสุขภาพทั้งทางกายทั้งทางจิต เตรียมความสดชื่นไว้ให้แก่จิตแก่ใจเพื่อรอรับการงานอันจะพึงมี จะพักจะผ่อนเวลาใดก็ได้ ไม่มีใครรู้ว่าเรากำลังทำกรรมฐานอยู่ ขี่รถขี่เรือไปไหนมาไหน นั่งรอคนโน้นคนนี้นั่งเล่นก็ดูลมหายใจไปมันก็สงบระงับ ท่านจึงบอกว่าเหมือนฝน หน้าเดือนสี่เดือนห้า คิมปัจฉิเม คิมหัง ฤดูร้อนปัจฉิเมมาเส เดือนท้ายแห่งฤดูร้อนเดือนห้า ที่ฝุ่นตลบอบอวน ถ้าเกิดมีฝนตกลงมาใหญ่ๆ ฝุ่นนั้นก็อันตรธานไป จิตที่กำลังฟุ้งอยู่ด้วย อกุศลธรรม คิดไปในเรื่องกามารมณ์คิดไปในเรื่องพยาบาทคิดไปในเรื่องเกลียดชังวุ่นวายโศกเศร้า อะไรอาวรณ์อะไรอยู่เนี่ย ถ้าคืนกลับมาสู่ลมหายใจ ทำให้มันเป็นเป็น สิ่งเหล่านั้นอันตรธานไปเหมือนฝุ่นถูกฝนในหน้าแล้ง ท่านจึงบอกว่ามหาอากาละเมโคฐานะโสอันตรธาเพติวูปะสเมนติ ฝนใหญ่ในสมัยมิใช่การตกลงมายังฝุ่นธุลีละอองนั้น ให้สงบอันตรธานไปฉันใด อานาปานสติที่บุคคลเจริญทำให้มากแล้วย่อมสงบ ประณีต เป็นที่อยู่แห่งความผาสุกแห่งจิตใจสบายสบายถ้าผู้ใดมีสติอยู่ในลมหายใจเข้าหายใจออกให้สม่ำเสมอจนมันติดกันเป็นไดชาติ ทำง่ายๆแต่เราไปคิดเรื่องให้มันยาก จะทำให้มันยากให้มันบรรลุเร็วๆแต่อานาปานสตินี้ถ้าทำไปทำไปมันจะไม่รู้จักอยากจะบรรลุธรรมอะไรนะ มันจะพอใจไปเรื่อยใครจะเป็นพระอรหันต์หมดทั้งโลกเหาะไปเป็นฝูง ก็ไม่อิจฉาดีใจสาธุการความดีความงามบุญญาบารมีของท่าน แต่ตนเองก็ไม่ได้น้อยใจพอใจที่จะทำไปอย่างนี้เพราะมันจะค่อยเย็นไป เย็นไป ถ้าทำเป็นประจำจนติดจะรู้สึกเย็นเย็น เย็นในคอบางคนจะเย็นอยู่ในคอ บางคนจะเย็นอยู่ในจมูกถ้านั่งนานๆละเอียดเข้าจะเย็นขึ้นไปในดั้งจมูกเข้าไปในเส้นประสาทเข้าไปในสมองเย็นอเสจนะโก เย็นชื่นใจเหมือนได้อาบน้ำแต่ไม่มีใครอาบให้ สิ่งที่มันเกิดขึ้นความคิดอันไม่ดีไม่งามจะอันตรธาน ทีนี้ท่านจึงมีอีกคำหนึ่งว่า ถ้าเธอทั้งหลาย จักพึงหวังว่า กายของเรานี้จะไม่ลำบาก คือถ้าทำถูกแล้วกายที่เคยเจ็บเคยปวดตามแข้งตามขาตามหลังตามเอวความ กดดันขัดแย้ง มันจะคลายตัวของมัน มันจะเกิดความรู้สึกว่า ไม่เจ็บไม่ปวดอะไร เพราะกายนี้จะระงับลง มันจะส่งให้เกิดปาโมทย์บันเทิงใจส่งให้เกิดความปลาบปลื้มเอิบอิ่ม ในการกระทำนั้น เมื่ออารมณ์เอิบอิ่มในใจพอใจขึ้น กายนี้ก็สงบ คือปวดเจ็บปวดนี่หายไป เมื่อกายสงบใจก็เกิดสุข ปัสสัทธิส่งให้เกิดสุข เมื่อจิตใจเป็นสุขส่งต่อให้เกิดสมาธิ ท่านจึงบอกว่าถ้าเธอหวังว่ากายนี้จะไม่ลำบาก ตาของเราจะไม่ลำบาก ภิกขุงเจปิอากังเขยะ ถ้าเธอทั้งหลายจะพึงหวังว่า เนวะเมกายโยกิรมตินจักขูนิ อนุปาทายะจะเมอาสเวหิจิตตังวิมุตติ ถ้าเธอจักหวังอยู่ในใจว่ากายของเรานั่งสมาธิไปอยากให้มันลำบาก ตาของเรานี้อยากให้มันลำบาก จิตของเราก็หลุดพ้นจากสิ่งร้อยรัดในจิตในใจไปสู่ความว่างๆเบาๆ อายะเมวะอานาปานสติสมาธิสาธุกังมนสิกาตโพ เธอจงกระทำไว้ในใจให้ดีๆ ตรงนี้ย้ำหน่อยว่ากระทำให้ดีๆสาธุกัง มนสิกาตโพ กระทำไว้ในใจให้ดีๆซึ่งอานาปานสตินี่แหละ หมายความว่าไม่ได้ทำเล่นๆตั้งใจแล้วก็ศึกษา สังเกตหายใจอย่างไรกายจะสบาย หายใจอย่างไรมันจะผ่อนมันจะคลายหายใจอย่างไรจะมีความรู้สึกตื่นเต็มเบา มันเกี่ยวกันหนา ลมหายใจอันเดียวนี่เกี่ยวหมดเลยทั้งชีวิต ท่านจึงบอกว่าเมื่อทำอานาปานสติมากๆสติปัฏฐานทั้งสี่กายเวทนาจิตธรรม จะบริบูรณ์ มันเกี่ยวกับกายถ้าจัดลมหายใจให้เสมอให้ละเอียด กายก็ระงับ ไม่เจ็บปวดรวดร้าว ถ้าเกิดอารมณ์ไม่ดีขึ้นมาลมหายใจผิดปกติ เวลาใดโกรธขึ้นมา ถ้าอยากให้มันหายโกรธไวๆก็คืนมาดูลมหายใจ ถ้ามันผิดปกติทางจิตมันขุ่นเคืองผู้ใด รีบคืนมาดูลมหายใจมันจะผิดปกติให้เห็น มันจะสั้นมันจะยาวมันจะ กระเสา มันจะขัดจะแย้ง มาจัดการกับลมให้มันดีๆหายใจใหม่ให้มันละเอียด ให้มันค่อยไหลออกไปมันค่อยไหลเข้ามาความโกรธก็หายไป เวลาใดจะทะเลาะกันที่บ้านนะนะ ผัวกับเมียกำลังจะทะเลาะกันหน้าดำตาแดงขึ้นนะ ลองหายใจใหม่ๆให้มันราบเรียบเฉยๆคืนมาหาลมหายใจนี่ ตั้งใจให้ละเอียด จ่อสติลงในลมหายใจเหมือนแย่รูเข็ม เข็มมันมีรูเดียวเอาเอาได้แย่ หล่อหลอมสติลงมาตรงนี้ มันหายไป มันหายไปมันตั้งใจได้ ถ้าไม่เข้าใจก็สังเกตดูลูกเราหลานเรา เวลาเด็กมันโกรธผู้ใหญ่ก่อนที่มันจะร้องไห้มันทำอย่างไร มันจะหายใจแรงๆหายใจสั้นๆ มันจะ ซะก่อนแล้วมันก็ร้องไห้ขึ้นมา นั่นแสดงว่าอารมณ์มันถูกบีบคั้นด้วยความไม่พอใจด้วยความโกรธ